สวัสดีค่ะนักเรียน วิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของการเขียนจดหมายส่วนตัวนะว่าการเขียนจดหมายส่วนตัวนั้นจะมีรูปแบบมีแบบฟอร์ม มีเนื้อหาอย่างไรนะคะ นักเรียนไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะนักเรียน ก่อนอื่นเรามา ดูก่อนว่าจดหมายส่วนตัวหมายถึงอะไรนะคะ ดูความหมายก่อน จดหมายที่เขียนติดต่อระหว่างบุคคลที่สนิทคุ้นเคยกัน เช่น พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ญาติพี่น้องเพื่อน เพื่อส่งข่าวคราวหรือสอบถามเรื่องราวต่างๆ แลกเปลี่ยนข้อมูลที่น่าสนใจ เป็นการแสดงไมตรีจิต เป็นการติดต่อที่ไม่เป็นทางการนะคะ ไม่เป็นทางการ การใช้ถ้อยคำก็เหมาะสมตามกาลเทศะนะนี่คือการเขียนจดหมายส่วนตัวนะคะ มาดูค่ะนักเรียนว่า คำขึ้นต้นกับคำลงท้ายในการเขียนจดหมายส่วนตัว ถึงบุคคลต่างๆที่คุณครูกล่าวเมื่อสักครู่นี้นะจะต้องใช้คำขึ้นต้นและคำลงท้ายอย่างไร นักเรียนดูในตารางนี้ค่ะนักเรียน บุคคลแรกก็คือพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ซึ่งเป็นญาติผู้ใหญ่สูงสุดของเราใช่ไหมคะ คำขึ้นต้นเราใช้กราบเท้า ถ้านักเรียนเขียนถึงปู่กับย่าคุณปู่คุณย่าก็กราบเท้าคุณปู่คุณย่าที่เคารพ จุดๆตรงกลางหมายถึงบุคคลที่นักเรียนจะเขียนจดหมายถึงเว้นเอาไว้ให้นะคะ ถ้าจะเขียนถึงพ่อกับแม่ก็กราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพ นี่คือคำขึ้นต้นคำลงท้ายนะคะสำหรับ บุคคลที่เราจะเขียนถึงก็คือพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็คือด้วยความเคารพอย่างสูงนะผ่านไปหนึ่งกลุ่มบุคคลแล้วนะคะ กลุ่มบุคคลที่สองก็คือญาติผู้ใหญ่ลุงป้านะน้าอาญาติผู้ใหญ่ ขึ้นต้นว่ากราบเท้าเช่นกันนักเรียนกราบเท้าคุณลุงคุณป้าที่เคารพนะสมมุติเขียนถึงคุณลุงคุณป้านะคะ ก็ลงท้ายด้วย ความเคารพอย่างสูงนะเหมือนกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะสำหรับญาติผู้ใหญ่ ดูกลุ่มที่3ค่ะนักเรียนกลุ่มบุคคลที่3ที่เราจะเขียนถึงก็คือเป็นพี่นะคะเป็นพี่อันนี้นะคะคำขึ้นต้นจะใช้คำว่าเรียนนะเรียนคุณพี่คุณพี่อะไรก็ใส่ไปที่เคารพนะนี่คือคำขึ้นต้นนะคะสำหรับพี่ คำลงท้ายก็คือด้วยความเคารพ นะกลุ่มต่อมาอันนี้จะอาวุโสน้อยกว่าเรานิดนึงก็คือน้องนะคะมันน้องคำขึ้นต้นก็คือนักเรียนอาจจะเอ่ยชื่อนะตรงจุดๆนักเรียนก็ใส่ชื่อน้องเราไปสมมุติว่าเป็นน้องอะไรน้องสมศรีสมศรีน้องรัก นะใส่ชื่อน้องแล้วก็ตามด้วยคำว่าน้องรักอันนี้คือคำขึ้นต้นนะคำลงท้ายของจดหมายที่เขียนถึงน้องคือรักและคิดถึง นะกลุ่มต่อมาอันนี้คือคนสนิทกลุ่มหนึ่งก็คือเพื่อนนะคะนักเรียนใส่ชื่อไปเลยคำขึ้นต้นเพื่อนเราชื่ออะไรนะสมมติเพื่อนเราชื่อ สมศักดิ์ก็สมศักดิ์เพื่อนรัก นะคำลงท้ายเช่นเดียวกันก็คือรักและคิดถึงนะส่วนพระสงฆ์อันนี้จะต้องคำจะต้องแตกต่างไปเพราะว่า ถือว่าไม่ใช่กลุ่มคนที่สนิทแต่คุณครูแถมมาให้นะคะแถมคำขึ้นต้นของพระสงฆ์กับคำลงท้ายเมื่อนักเรียนนะคะเขียนถึงพระสงฆ์ก็คือคำขึ้นต้นคือนมัสการนะคำลงท้ายคือขอนมัสการมาด้วยความเคารพนะแล้วก็แถมบุคคลทั่วไปมาให้นักเรียนทราบนะบุคคลทั่วไปนี่ถือว่าไม่ใช่บุคคลสนิทนะคะนักเรียนสองกลุ่มนี้พระสงฆ์กับบุคคลทั่วไปนี่ไม่ใช่บุคคลสนิทนะคะมันแต่คุณครูเพิ่มมานะคะเพื่อนักเรียนมีความรู้นะเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะมันคำขึ้นต้นบุคคลทั่วไปคือเรียนนะเรียนใครสมมุติเราเขียนจดหมายถึง ผู้จัดการนะคะร้าน สินค้าเราต้องการซื้อสินค้าก็เรียนผู้จัดการร้านอะไรแล้วก็ว่าไปนะคะขอแสดงความนับถือคือคำลงท้ายนี่คือคำขึ้นต้นและคำลงท้ายสำหรับกลุ่มบุคคลนะทั้งสนิทและไม่สนิทที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูนะคะเวลานักเรียนใช้ได้ใช้ได้ถูกต้องนะเพราะเราต้องใช้แน่นอนเมื่อนักเรียนเขียนจดหมาย นะดูต่อไปค่ะนักเรียน สรรพนามนะอันนี้เป็นสรรพนามที่เราจะใช้ในการเขียนจดหมายสรรพนามคือคำที่แทนตัวเราและแทนตัวผู้ที่เราเขียนจดหมายไปถึงนะสมมุติว่าบุคคลที่เราจะเขียนไปถึงก็คือปู่ย่าตายายสรรพนามแทนตัวเราก็คือผมกระผมหรือหนูหรือหลานก็ได้นักเรียนนะคะ สรรพนามแทนผู้ที่เราเขียนถึงปู่ย่าตายายอย่างนี้ก็เราก็ใช้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือใช้ท่านก็ได้นะคะนักเรียน พ่อแม่ก็เหมือนกันนะคะสรรพนามแทนเราเราเขียนถึงพ่อแม่เราก็ใช้ผมกระผม ใช้หนูใช้ลูกก็ได้นะคะนักเรียน นะสรรพนามแทนพ่อคุณพ่อคุณแม่เราก็คุณพ่อคุณแม่ นะผมสบายดีครับคุณพ่อคุณแม่เป็นอย่างไรบ้างอันนี้คือสรรพนามที่เราใช้เขียนแทนตัวเราและแทนตัวผู้ที่เราเขียนถึงไปถึงนะคะลุงป้าน้าอาก็เหมือนกันใช้ผมใช้หนูใช้หลานได้หมดนะก็สรรพนามแทนท่านก็คือคุณลุงคุณป้านะนี่คือตัวอย่างการใช้สรรพนามในการเขียนจดหมายนะคะดูต่อไปว่า นะเป็นเรื่องราวของอะไร เป็นเรื่องราวของข้อควรปฏิบัติในการเขียนจดหมายนะคะบางครั้งเราก็ต้องมีข้อปฏิบัตินะไม่เช่นนั้นจดหมายเราจะเป็นจดหมายที่ไม่สุภาพขึ้นมาทันที ข้อปฏิบัติแรกนักเรียนต้องเขียนข้อความตรงประเด็นชัดเจนด้วยถ้อยคำสุภาพ ด้วยถ้อยคำสุภาพ 2. ลายมืออ่านง่ายแล้วก็สะอาดนะคะไม่มีลบขูดขีดค่านะคะ ต้องอ่านง่ายและสะอาด 3. กระดาษที่เขียนต้องสีสุภาพไม่ฉูดฉาดเพราะฉะนั้นนักเรียนคำว่าสีสุภาพนักเรียนก็ต้องมาตีความสีอะไรบ้างสีขาวได้ไหมใช่สุภาพสีฟ้านะคะสีอ่อนๆสุภาพสีแดงสีดำสีเหลืองที่เข้มจัดนะนั่นเรียกว่าฉูดฉาดไม่นิยมนำมาเป็นกระดาษเขียนจดหมายนะคะนักเรียนสีสุภาพคือสีอ่อนๆนะคะ และ4ก็คือภาษาถูกต้องตามลักษณะการใช้ภาษา นะตามกาลเทศะตามบุคคลที่เราเขียนถึงนั่นเองนะคะนักเรียนดูต่อไปค่ะนักเรียน นะ ประโยชน์ ปัจจุบันนี้ทำไมคะเราไม่ค่อยเขียนจดหมายแล้วใช่ไหมเรามีอะไรเรามีเครื่องมือสื่อสารติดต่อนะคิดถึงเมื่อไหร่อยากคุยเรื่องอะไรเรายกนะเครื่องมือสื่อสารนั้นมาใช้เราก็สามารถจะติดต่อได้ทันทีใช่ไหมคะโทรศัพท์ใช่ไหมนักเรียนโทรศัพท์ไลน์เห็นไหมคะเนี่ยสิ่งเหล่านี้เทคโนโลยีเหล่านี้ทำให้จดหมายของเราเนี่ยหายไป นะหรือนักเรียนรู้จักประโยชน์และคุณค่าของจดหมายน้อยลงเพราะนักเรียนไม่ได้ใช้ นะนักเรียนใช้เทคโนโลยีเข้ามาสื่อสารแทนจดหมายแต่จดหมายก็ยังมีประโยชน์และมีคุณค่านะคะครูจึงได้นำมาให้ความรู้เพราะนักเรียนต้องใช้ในบางกรณีเราไม่สามารถใช้โทรศัพท์สื่อสารได้นะเดี๋ยวเรียนต่อไปจะรู้ว่าบางครั้งต้องใช้จดหมาย ประโยชน์ของจดหมายคืออะไรก็คือได้เขียนเรื่องราวที่บางครั้งไม่สามารถพูดได้ แต่สามารถเขียนเป็นจดหมายได้บางเรื่องพูดไม่ได้ นะมันก็ใช้ต้องใช้วิธีการเขียนนะคะ2ได้ฝึกใช้ภาษาที่เหมาะสม นะเขียนให้ถูกต้องตามรูปแบบ 3 ได้ฝึกเขียนบันทึกเรื่องราวเรียงลำดับเพื่อความทรงจำแล้วก็ 4 สื่อสารในทุกสถานที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศ แล้วก็ข้อ 5 สำคัญที่สุดนักเรียนประหยัดค่าใช้จ่าย นะนี่คือคุณค่าหรือประโยชน์ของจดหมายที่ปัจจุบันนี้ก็ยังมีคุณค่ามีประโยชน์อยู่นะครูอยากให้นักเรียนหันกลับมาใช้จดหมายบ้างนะคะนักเรียนเพราะว่า สิ่งสำคัญก็คือเราได้เขียนเราได้ฝึกการใช้ภาษานะแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายตรงนี้นะคะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคะดูต่อไปค่ะนักเรียนว่าเราจะมีวิธีการนะคะเขียนจดหมายอย่างไรอย่างแรกคุณครูจะนำเสนอในเรื่องของการจ่าหน้าซองจดหมายก่อนนะจดหมายต้องใส่ซองใช่ไหมคะมันต้องมีการจ่าหน้าซองการจ่าหน้าซองก็คือการเขียนชื่อที่อยู่ทั้งผู้รับและผู้ส่งบนหน้าซองจดหมายนั่นเองเราเรียกว่าจ่าหน้าซองนะคะ ที่อยู่ของผู้รับเราต้องเรียงลำดับจากส่วนใหญ่ไปหาส่วนย่อย นะคะไปหาส่วนย่อยก็คือชื่อสกุลผู้รับบ้านเลขที่ถนนตำบลอำเภอเขตจังหวัดอันนี้นะคะเรียงไป นะนี่คือการจ่าหน้าซอง นะดูต่อไปค่ะนักเรียน ที่อยู่ผู้ส่งเรียงลำดับเช่นเดียวกับผู้รับเพราะฉะนั้นบนหน้าซองจดหมายนักเรียนจะต้องมีทั้งชื่อที่อยู่ของผู้รับแล้วก็ชื่อที่อยู่ของผู้ส่งนะคะเดี๋ยวนักเรียนไปดูรูปแบบว่า คุณครูนำรูปแบบการจ่าหน้าซองจดหมายมาให้นักเรียนได้ดูเป็นตัวอย่างด้วยแล้วข้อ3สแตมต้องติดราคาต้องติดโทษทีค่ะต้องติดสแตมตามราคาของกรมไปรษณีย์กำหนดนะคะถ้าติดไม่ครบอะไรจะเกิดขึ้นก็คือผู้รับจดหมายเราจะถูกปรับนะเป็น2เท่าของราคาสแตมที่ขาดไปนะคะนี่คือการจ่าหน้าซองจดหมายนะคะนักเรียนไปดูรูปแบบ นะรูปแบบการจ่าหน้าซองเห็นไหมคะ ฟัง นะตรงกลางเอาตรงกลางก่อนนักเรียนตรงกลางเป็นผู้รับค่ะคุณสุภาพมูลไซคำ57หมู่1ตำบลเวียงตาลอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง52190นี่คือผู้รับนะคะนักเรียนเห็นไหมเริ่มจากชื่อสกุลจนกระทั่งไปถึงรหัสไปรษณีย์ ส่วนมุมบนของซองจดหมายด้านซ้ายก็คือตัวเราผู้เขียนผู้ส่งนะในที่นี้คือคุณศักดากรมูลไซคำจะเป็นผู้เขียนนะคะ73ก็คือบ้านเลขที่หมู่5ตำบลหมอนทองอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา24150คือรหัสไปรษณีย์นะคะนี่คือรูปแบบของการจ่าหน้าซอง ฝั่งมุมบนด้านขวาจะเป็นอะไรคะนักเรียนเป็นดวงตราไปรษณียากรหรือเรียกว่าสแตมป์นั่นเองนะคะดูรูปแบบอีกนะคะอีกรูปแบบหนึ่งนะคะการจ่าหน้าซองอันนี้จะแยกมาให้นักเรียนดูชัดเจนเลยที่อยู่ผู้ส่ง แล้วก็ชื่อผู้รับนะคะกับ สแตมป์คุณครูขอใช้คำว่าสแตมป์นะคะภาษาพูดแต่ถ้าภาษาเขียนก็คือดวงตราไปรษณียากรนะคะผู้ส่งอยู่มุมไหนมุมบนด้านไหนคะด้านซ้ายใช่ไหมด้านซ้ายผู้รับอยู่ตรงกลางนะแล้วก็มุมบนด้านขวาก็จะเป็นสแตมป์หรือดวงตราไปรษณียากรนะนี่คือวิธีการจ่าหน้าซองนะคะนักเรียนคุณครูนำตัวอย่างมาให้ดูเวลานักเรียนจ่าหน้าซองจะได้เขียนถูกต้องนะคะดูต่อไปค่ะนักเรียน นะรูปแบบการเขียนจดหมายนะ ที่อยู่ผู้เขียนเริ่มกึ่งกลางหน้าระหว่างเส้นคั่นกับหน้ากระดาษ แล้วก็มีวันเดือนปีเยื้องมาทางซ้ายนะของตำแหน่งที่เขียนที่อยู่เล็กน้อยแล้วก็จะมีคำขึ้นต้นคำขึ้นต้นนี่อยู่ห่างจากมุมกระดาษเรา1นิ้วด้านซ้ายมือ1นิ้วนะคะเนื้อหาอยู่กับย่อหน้าตามปกตินะคะถ้าคุณครูพูดลักษณะนี้นักเรียนอาจจะงงเพราะฉะนั้นคุณครูก็นำตัวอย่างของ นะการเขียนจดหมายรูปแบบจดหมายเอามาให้นักเรียนดูตัวนี้ก็เป็นคำลงท้ายนะคะคุณครูอธิบายคำลงท้ายอยู่แนวเดียวกับที่อยู่ชื่อผู้เขียนอยู่ใต้คำลงท้ายผู้เขียนชื่อผู้เขียนอยู่ใต้คำลงท้าย นะคะนี่คือคุณครูอธิบายด้วยข้อความมาดู รูปแบบเห็นไหมคะ ดูฝั่งตรง ที่อยู่ก่อน นั่นคือด้านบนสุดมุมขวาของกระดาษจดหมายคือที่อยู่ของเราเองผู้เขียน สมมุติเราเป็นคนเขียนก็คือที่อยู่เรานั่นเอง นะคะบ้านเลขที่เท่าไหร่ตำบลอำเภอจังหวัดรหัสไปรษณีย์นั่นคือที่อยู่เรา แล้วก็ถัดลงมาจะเป็นอะไรคะวันเดือนปีที่เราเขียนจดหมาย นะแล้วจะเห็นเส้นกึ่งกลางไหมนะกึ่งกลางจดหมายของเรากระดาษพับหน้าก็จะกึ่งกลางพอดีนะคะกึ่งกลางก็คือ ด้านซ้ายมือเห็นไหมคะเว้นจากมุมกระดาษมา1นิ้ว นะเราจะเริ่มด้วยคำขึ้นต้นนะเขียนถึงใครล่ะเขียนถึงพ่อแม่เราก็กราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพนะเสร็จแล้วก็ตามด้วยเนื้อหาบรรทัดต่อมานะคะนี่คือแบบฟอร์มจดหมายดูคำลงท้ายข้างล่างนักเรียนเห็นไหมคะตรงกับเยื้องกับที่อยู่เล็กน้อยนะคะนั่นคือคำลงท้าย ด้วยความเคารพอย่างสูงแล้วก็ตามด้วยชื่อของเรานะผู้เขียน นะนี่คือแบบฟอร์มจดหมายนะคะดูต่อไปค่ะนักเรียน เมื่อดูแบบฟอร์มแล้วนี่คือตัวอย่างจดหมายที่คุณครูนำมาให้นักเรียนได้ดูรูปแบบดูวิธีการเขียนนะคะดูแบบฟอร์มการเขียนจดหมายจดหมายฉบับนี้เป็นจดหมายที่เขียนถึงเพื่อน นะถึงเพื่อนของเขานะคนเขียนคือใครคะคือกุ้ง นะคะคนรับคือใครคือเก๋เพราะฉะนั้นที่อยู่ข้างบนก็ต้องเป็นที่อยู่ของใครนักเรียนของกุ้งใช่ไหมคะของกุ้ง 10/2 หมู่ 4 ตำบลหมอนทองอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา 24150 นี่คือที่อยู่ของ ใครคะของกุ้ง นะคะแล้วก็วันที่เห็นไหมคะนักเรียน 26 มิถุนายน 2558 มาดูคำขึ้นต้น นะคะสวัสดีเก๋เพื่อนรักนะกุ้งเขียนถึงเก๋ห่างจากมุมกระดาษนะด้านซ้ายมือคำขึ้นต้น1นิ้วใช่ไหมห่างมาแล้วก็เขียนสวัสดีเก๋เพื่อนรักหรือนักเรียนไม่ต้องใช้สวัสดีใช้คำว่าเก๋เพื่อนรักก็ได้ นะคะแล้วก็บรรทัดใหม่นี่คือเนื้อหาจดหมายที่เราจะเขียนถึงเพื่อนอยากเล่าเรื่องอะไรคุยเรื่องอะไรเราก็เขียนบรรยายไปนะคะนี่คือแบบฟอร์มจดหมายนะ ดูต่อไปค่ะนักเรียนคุณครูก็จะมีแบบฟอร์มจดหมายนะคะเมื่อสักครู่นี้เขียนถึงเพื่อนแต่ฉบับนี้จะเขียนถึงญาติผู้ใหญ่ นะญาติผู้ใหญ่แบบฟอร์มก็เหมือนกันค่ะนักเรียนข้างบนที่อยู่ของเราคือผู้เขียน นะตรงกลางก็คือวันที่ที่เราเขียน แล้วก็มาคำขึ้นต้นนะด้านซ้ายเห็นไหมคะห่างจากมุมกระดาษกี่นิ้วคะนักเรียน1นิ้วนะคะ1นิ้วนักเรียนวัดมาใช้บรรทัดวัดมาเลย1นิ้วแล้วก็เริ่มด้วยคำขึ้นต้นกราบเท้าคุณลุงคุณป้าที่เคารพอย่างสูง นะขึ้นคำขึ้นต้นเสร็จก็ขึ้นบรรทัดใหม่เยื้องมานิดนึงนะคะ นะแล้วก็เริ่มบรรยายเป็นข้อความจดหมายเนื้อหาจดหมายที่เราต้องการคุยกับคุณลุงคุณป้าเขียนไป สุดท้ายจบแล้วคำขึ้น ได้คำลงท้ายนะคะคำลงท้ายด้วยความเคารพอย่างสูงตรงกับอะไรคะตรงกับที่อยู่แล้วก็ชื่อของผู้เขียนคนนี้คือเด็กชายใจรักกาเรียนเป็นคนเขียนจดหมายฉบับนี้ถึงคุณลุงคุณป้านะนี่คือตัวอย่างอีกแบบหนึ่งนะคะมันคุณนักเรียนได้ตัวอย่างนะคะไป2นะ2ฉบับแล้วถึงเพื่อนถึงญาติผู้ใหญ่นะรูปแบบการเขียนจดหมายจะเหมือนกันเลยนะคะนักเรียน ที่อยู่วันที่นะคะคำขึ้นต้นคำลงท้ายนะจะเปลี่ยนตรงไหนจะเปลี่ยนตรงคำขึ้นต้นกับคำลงท้ายเพราะว่าบุคคลที่เราเขียนนั้นจะ ไม่ใช่กลุ่มบุคคลเดียวกันนะถ้าถึงเพื่อนคำขึ้นต้นจะอีกแบบหนึ่งคำลงท้ายก็จะอีกแบบหนึ่งเขียนถึงพ่อแม่คำขึ้นต้นก็จะอีกแบบหนึ่งตามเนื้อหาที่คุณครูได้นำเสนอให้กับนักเรียนช่วงต้นๆนะคะเพราะฉะนั้นเลือกเขียนให้ถูกต้องแล้วพบกับ เรื่องต่อไปในชั่วโมงหน้าค่ะนักเรียน